สวัสดีครับทุกคนค่ำคืนนี้นะครับวันอังคาร 11 พฤษภาคมนะฮะจะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 คู่นะครับที่จะมีโปรแกรมแข่งขันนะครับช่วงตอนเที่ยงคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์แล้วก็ตอนตี 2:15 เซาท์แฮมป์ตันเจอกับคริสตัลพาเลซ ส่วนไอตัวโปรแกรมที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับคู่เชลซีอาร์เซนอลเนี่ยมันจะเป็นคืนวันพรุ่งนี้นะครับสักประมาณตี 2:15 นาทีนะคืนพรุ่งนี้นะไม่ใช่วันนี้นะครับแต่วันนี้จะมีอยู่ 2 คู่นะฮะแล้วก็ส่วนหน้าโปรแกรมนะครับก็ยังมีพวกกันโชเซเรียอาอิตาลีด้วย มีฟุตบอลลีกใหญ่ให้ได้ติดตามอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นคืนวันอังคารเป็นช่วงท้ายๆฤดูกาลแล้วนะครับลาลิกาสเปนก็มีเหมือนกันนะครับมีอยู่3คู่เลยนะครับโอซาซูน่ากับกาดิสเอลเช่กับอาราเบสแล้วก็เลบันเต้กับบาร์เซโลนา นะฮะ เช็คกันให้ดีๆนะครับบุนเดสลิก้าก็มีนะครับโปรแกรมแข่งขัน ฟุตบอลถือว่ากลางสัปดาห์ดูคึกคักนะไม่ได้เงียบเหงานะครับแล้วก็มันคึกคักอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบโค้งท้ายๆของฤดูกาลแล้วนะครับหลายๆลีกก็การันตีแชมป์ตัดสินแชมป์ไปแล้วนะครับหลายๆลีกก็กำลังลุ้นแบบเข้มข้นเลยนะครับ ทีนี้เรามาว่าที่คู่ทีเด็ดบวก10แล้วกันนะครับที่ผมเลือกมาจะเป็นเกมตอนเที่ยงคืนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้มีความน่าสนใจแฮนดิแคปเปิดออกมามีอยู่3 rate ด้วยกันนะครับแมนยูไนเต็ดต่อปอนะครับก็คือต่อเสมอควบครึ่ง rate จ่ายอยู่ที่ลบ 0.90 ตัวแดงนะครับจ่ายดีด้วยครับจ่ายเต็มนะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์เนี่ยจ่ายที่ 0.85 ส่วน rate ต่อมาก็คือราคาเสมอนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาราคาเสมอ ราคาเนี้ยจ่ายฝั่งแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ 0.78 นะครับแต่ว่าทางฝั่งเลสเตอร์จ่ายลบ 0.83 ตัวแดงเลยนะฝั่งเลสเตอร์จ่ายดีกว่าครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับแมนยูไนเต็ดต่อครึ่งลูกครับบังคับชนะนะครับจ่ายดีครับจ่ายลบ 0.68 ตัวแดงนะครับจ่ายเต็มนะครับแล้วก็ฝั่งเลสเตอร์จ่ายที่ 0.63 อ่ะแต่ว่าในแต่ละช่วงแต่ละวันก่อนที่เราจะลงเดิมพันอะไรแบบนี้นะครับราคา rate จ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะมีปรับขึ้นปรับลงนะครับก็เราดูแล้วกันนะครับบางท่านอาจจะชอบไป เลือกเดิมพันตอนที่เกมมันเล่นไปแล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าผมมาเช็ค rate ให้ก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับ แล้วก็สกอร์สูงต่ำนะครับมีเปิดมาสกอร์สูง2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับก็ดูเหมือนว่าถ้า จะให้เป็นสกอร์สูงนะทั้ง3 rate เนี่ยอาจจะต้องมียิงรวมกัน3ประตูขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยอ่ะทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะส่วน rate จ่ายก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็เชียร์จบเกมนะครับ90นาทีเชียร์แมนยูไนเต็ดชนะจ่าย 2.44 เชียร์เลสเตอร์ชนะจ่าย 2.76 แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย 3.35 ผลการแข่งขันจบเลขคี่จ่ายที่ 0.91 จบเลขคู่จ่ายลบ 0.99 ตัวแดงนะครับนี่คือ 90 นาที เดี๋ยวมาดูครึ่งแรกกันหน่อย ครึ่งแรกเปิดมามี2 rate นะครับมีราคาเสมอจ่ายฝั่งแมนยูไนเต็ด 0.80 ฝั่งเลสเตอร์จ่ายลบ 0.88 ตัวแดง แล้วก็แมนยูไนเต็ดต่อปอนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ 0.67 ตัวแดง ส่วนฝั่งเลสเตอร์จ่ายที่ 3.58 ส่วนสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกครับเปิดออกมาสกอร์สูง 1 ลูก แล้วก็สกอร์สูง ครึ่งควบลูก ก็อาจจะต้องลุ้นให้มีประตูที่2นะครับทั้ง 2 ทีมยิงรวมกันในครึ่งแรกนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายนะครับ แถวด้านบนก็เป็นจ่ายสกอร์สูง ด้านล่างก็เป็นจ่ายสกอร์ต่ำของแต่ละ rate นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอานะชอบแบบไหน แล้วก็เชียร์ครึ่งแรกนะครับแมนยูไนเต็ดชนะจ่าย 3.05 เชียร์เลสเตอร์ชนะจ่าย 3.60 แล้วก็เชียร์เสมอเนี่ยจ่าย 2.00 นะครับนี่คือครึ่งแรกนะครับนับเฉพาะแค่ครึ่งแรกเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเช็คฟอร์มหน่อย มาดูฟอร์มนิดนึงแล้วกันนะครับเกมล่าสุดแมนยูไนเต็ดเนี่ยแซงชนะแอสตันวิลล่าได้ 3-1 เป็นเกมเยือนด้วยนะครับโดนก่อนแต่ว่าก็กลับมาชนะได้ แล้วก็ใน ยูฟ่ายูโรปาลีกล่าสุดบุกไปแพ้โรม่า 2-3 แต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่านัดแรกพวกเขาชนะโรม่ามาตั้ง 6-2 ก็เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปแล้วในฟุตบอลถ้วย ส่วนในลีกนะครับ นอกเหนือจากเกมที่บุกชนะแอสตันวิลล่าแล้วก่อนหน้านั้นน่ะก็มีเกมเสมอลีด 0-0 แล้วก็ชนะเบิร์นลี่ 3-1 ก็ถือว่าโดยภาพรวมแมนยูไนเต็ดผลงานค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ มาดูทางฝั่งเลสเตอร์หน่อยเลสเตอร์เอาจริงๆนะครับใน 5 เกม ที่ผ่านมานะครับในทุกรายการนะครับเพราะว่ามี FA คัพมาพ่วงด้วย 1 รายการที่พวกเขาชนะเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เข้าสู่นัดชิงได้เนี่ย แล้วก็ในลีกเนี่ยมีชนะเวสต์บรอมชนะคริสตัลพาเลซเสมอเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าเกมล่าสุดเหมือนจะหลุดนิดๆนะฮะไป แพ้ให้กับนิวคาสเซิลคาบ้าน2-4 มันทำให้ 2 เกมหลังล่าสุดในลีกของ เลสเตอร์เนี่ยพวกเขาเก็บได้แค่แต้มเดียวนะฮะมันน่าสนใจมากเพราะว่าทำให้สถานการณ์ในการลุ้น top 4เนี่ยดูมีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ head to head เจอกันเนี่ย คู่นี้เล่นที่ บ้านของเลสเตอร์ในลีกนะครับเสมอกัน 2-2 แต่ว่าล่าสุดที่เจอกันก็คือใน FA ครับเป็นเลสเตอร์ที่ชนะ 3-1 นะครับส่วนสถานการณ์ในตารางคะแนนนิดนึงก็แล้วกันนะฮะแมนยูไนเต็ด70 แต้มจาก 34 นัดนะฮะส่วนเลสเตอร์ 63 แต้มจาก 35 นัด เหลือ ให้เล่นอีก แค่ 3 เกมนะสำหรับเลสเตอร์นะครับเตะไปแล้ว 35 นะฮะถือว่ามีความ น่าสนใจมากๆนะครับว่าพวกเขาจะรักษาพื้นที่ top 4 ได้ไหมนะฮะ ทีนี้นะฮะดูจากแฮนดิแคปหน่อยก็แล้วกันนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแมนยูไนเต็ดน่าสนใจว่าเกมเนี้ย โอเลกุนนาโซชาจะจัดทัพแบบไหนเพราะว่า เขาเล่นเกมคืนนี้จบใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวพัก1วันแล้วก็คืนวันพฤหัสบดีจะเล่นแดงเดือดและตกค้างกับลิเวอร์พูลด้วย มันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็อาจจะพักผู้เล่นหลายๆคนไว้เพื่อเล่นกับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันน่าจะเปิดโอกาสให้กับทางฝั่งเลสเตอร์มากกว่าที่เลสเตอร์เนี่ยต้องการทุกคะแนนนะครับเพื่อจะลุ้นพื้นที่ top 4ในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าส่วนแมนยูไนเต็ด คิดว่ารองแชมป์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับโอ้ส่วนเรื่องจะไปเบียด แย่งแชมป์กับแมนซิตี้คงเป็นไปได้ยากละนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเขาอาจจะต้องบริหาร ตัวผู้เล่นให้ดีๆไหนจะมีเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเกมค่ำคืนนี้ ผมยังมองว่าเลสเตอร์ดีพอที่จะไม่แพ้แมนยูไนเต็ดเผลอๆนะฮะอาจจะเบียด เก็บได้ทั้ง3คะแนนกลับบ้านได้ด้วยนะครับด้วยแรงจูงใจด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับด้วยโปรแกรมของแมนยูไนเต็ดด้วยเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวก10ให้เลือกเชียร์จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ความลังเลมันมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยครับ